สวัสดีครับคุณพัทครับ อันนี้จะเป็น complimentary นะครับ Happy Birthday ครับจาก Cafe de Bangkok นะครับวันนี้คุณมาไม่ได้แต่เพื่อนคุณน่ารักมากเลยครับมารอคุณก็หายเร็วๆนะครับแล้วก็อันนี้ผมก็ขอให้เพื่อนคุณทานแทนแล้วกันนะครับ Bangkok Flaming จาก Cafe de Bangkok ครับ Happy Birthday ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปแช่กับพี่บ๊อบ อันนี้ก็จุดไฟนะครับ
อ๋อโอเคงั้น
แช่ก่อนไหนนะ
อันนี้เราสั่งก่อนไหม
สมัยก่อน
ถ่ายอยู่นี่ถ่ายตอนเขาจุดแบบ
เขาตัดต่อ
เราสั่งไปด้วยอ่ะ
พวกเนื้อพวกอะไรเงี้ย
แปลว่าต้องมา
อันนี้เป็นปี52นะครับเดี๋ยวผมก็หา
ปี52อ๋อ
อันนี้เป็น52อันนี้จะเป็น Bangkok Flaming แล้วจะจุดไฟแล้วก็เท
เดี๋ยวต้องถ่ายขั้นตอนการทำใช่ไหม
สักครู่นะครับผมก็ให้พนักงานมาจุดไฟ
วิดีโอ
หลอดอยู่ไหนใครคนไหนทานครับผม
ปุ๊บเหมือนเดิมแหละ
ขาคองครับไม่ใช่หลอด
ห้ามแช่หลอดทิ้งไว้ใช่ไหมเดี๋ยวละลาย
ครับผมทีเดียวครับ
มันมีประสบการณ์
ติดยาก
อ่ะไอ้นี่ใช้เมื่อไหร่อะ
ไม่ออกแล้วพี่
พี่เริ่ม
นั่งก่อนไหมคะ ไม่รีบค่ะเอียงแก้วหน่อย
เออเอามาเลย
อุ้ยสวยจังเลยอะ
มันโดนแอร์ครับแม่มาเป่า
ปิดแอร์หน่อย
ไม่ทำไมเขาต้องวนรอบๆให้มันร้อน
อ๋อ อันนี้
ตอนนี้ไม่ร้อนทำไมผมร้อน
วนแก้วหน่อย
อันนี้มันก็หมดครับ ทำไปลอยเลย
ยังไม่ติด
มันร้อนแล้ว
น่ารักอ่ะ
ฉันรักพี่นี่
สมัครเป็นแฟนคลับเลยสิ
จะกลับมีเพจในเฟซบุ๊กไว้อะกูจะกลับไปไลฟ์ไม่ต้องกลับไปไลฟ์ก็ได้เปิด
แต่ก็ดีนะแกมาแบบนี้มันไม่มา มันก็แบบน่ารักไปอีกแบบนึง
เออถ้ามาก็อาจจะเป็นอีกอารมณ์
ก็จะเป็นเรื่องกอส
ไม่ต้องส่งเฟซบุ๊กบอกชีว่าขอบคุณนะวันนี้ที่ไม่มาทำให้ฉันเจอเหตุการณ์น่ารักน่ารัก
ขอบใจนะที่เธอไม่มาจากใจจริง
ทำไมเพื่อนแบบได้ทำอะไรน่ารักกัน
ใช่ไหม
ทำให้เราดูสวยเนาะทำให้เราดูสวย
ทำให้เราดูเป็นเพื่อนที่ดีอ่ะ
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แก้วจะแตกไหม
เป็นแก้วคนทำอะไร
แก้วจะละลายแทนไหมเนี่ย
เอาปุ๊บ
แล้วอันนี้ใส่
ต้องดูดเลยตอนนี้
อุ้ยไฟมันติดมาแล้ว
แกช่วยมันดูดหน่อยแกช่วยดูดหน่อย
ดูดไปมันจะเป็นดูดไฟ
มันแรงมากเลยนะ
ขอดูหน่อยได้ไหมร้อนปะ
แกเปลี่ยนหลอดไหม
คือ มันไปดูดไฟทำไมอะกดหลอดลึกๆหน่อยสิ เธอคิดว่าเป็นหงไฮเออเหรอ
เปลี่ยนหลอดเปลี่ยนหลอดเปลี่ยนหลอด
คิดว่ามันคงไม่แล้วค่ะไม่ใช่จะ
แกถอยมาช่วยไหม
พี่ปุ๊กเก่งเออ
เนื้อไฟมันก็ดับเองด้วยเพราะไม่มีเชื้อเพลิง
ยายดี
อุ่นมากเลยอ่ะ
ตกลงมาอ๋อตอนนั้นเรากินกันแก้วเล็กๆไงอันนี้เป็นแก้วใหญ่
เอาอีกแก้วไหมครับ
แต่ตอนที่เราดูไม่สวยขนาดนี้
พอก่อน เดี๋ยวมีอีกหลายอย่างขอบคุณมากค่ะ
นี่อันนี้เขาให้ อาร์ตอันนี้เขาให้นะ
อ๋ออันนี้ก็ต้องจุดไฟเหมือนกันครับ
ไอ้จอยลุกไม่ได้ อ้าวอันนี้จุดไฟอีกไปลงแล้วเดี๋ยวลุกไม่ได้
ไม่จุดไฟอ่ะ
ไม่มีหลอดแล้วนะ
มาไอ้อันนี้ใคร จอยกับช่วยกันทีหน่อยยีปุ๊กไม่ไหวแล้วมั้ง ปุ๊กยังไหวเปล่า
ปุ๊กพอก่อน
ไม่รู้ฉันไม่กิน
แต่ว่าพอก่อน
แรงอ่ะ
กดให้เหรอ
อ้าว
แล้วใครกิน
มันเป็นระบบรับน้ำนั่น
ฉันจะกินได้เหรอ
กดอยู่ปะไอ้นี่คือ
เป็นระบบรับ
save แล้วปะ
น้ำสั่นสะเทือนนะ
ใช่ใช่
เปล่าไฟมันออกมาฟู่ๆเลย
ฮัลโหล สวัสดี
กินแล้วเธอเร็ว
แกเป็นให้สีโคมาก
อีนี่
ซูม
โอ้ยคนเดียวฉันกินไม่หมดหรอก
ข้างล่างอร่อยเป็นคาราเมล
อ้าวหมดแล้วเหรออยากชิม
ข้างล่างเป็นคาราเมล
ข้างล่างเป็นคาราเมล อร่อยหวานๆเนี่ยฉันขอ
ทำไมกูไม่ได้รสชาติอะไร
ติดแขนกูใหญ่แน่เลย
ไม่เหรอไม่เหรอ
คือคนที่เหลือบ้วนน้ำลายทิ้งลงไป
ว่ะเมื่อกี้ที่ไหลเอา
เธอกินน้ำลายของคนอื่นเมื่อกี้ฉันเห็นเป็นฟองฟอดๆเลย
ไอ้นี่เดียว
ลาเล่นนะแก
เชื่อ
น้ำลายเพื่อนอร่อยไหมเธอ
ก็ดีนะ
เดี๋ยวจะเมื่อกี้กินกันกี่คนกิน
จะหยุดอ่านแล้วนะจะพูดอะไรอีกไหม
กันไปกี่คนวะสี่คนวะ
ฉันเห็นมีคนหนึ่งเอาออกไม่ได้เอาเข้า
birthday ค่ะพาร์ท อันนี้เธอเมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะใน Facebook นะ
ฉันจะพูดว่า
พูดว่าอะไรนะ
ขอบคุณนะคะที่ไม่มาวันนี้คุณเจ้าของวันเกิดเพราะถ้าเกิดว่าคุณมาวันนี้นะคะเราก็จะไม่ได้ทำอะไรน่ารักน่ารักแบบนี้ให้เย้ปีหน้าไม่มาอีกนะขอบคุณนะคะ
อ๋ออย่าเพิ่งก่อนอื่นก็ขอขอบคุณสำหรับช่างภาพนะคะพอละค่ะคิดได้แค่นี้